สวัสดีครับ ผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ All New Pajero ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมก็อยู่กับทีมงานของไทยคานะครับช่างหน่อยไทยคานะครับ อันนี้ลูกค้ามาทำอะไรครับช่างหน่อย
วันนี้ลูกค้าได้นำรถนะครับ Pajero Sport ปี สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
มาปลดล็อกหน้าจอพร้อมเพิ่มชุด
ครับ
เอ วี ชุด เอ วี แล้วก็กล่อง Car Wi-Fi ครับผม กล่อง Car Wi-Fi ที่
อ่า ของ Car Wi-Fi ครับ
สะท้อนหน้าจอมือถือนะครับ ขึ้นหน้าจอวิทยุ
วิทยุ ออกทางจอหน้าจอหลัง
ออกทั้งจอหน้าจอหลังนะครับ
อ่า ออกทางจอหน้าจอหลังนะครับ นี่ก็เห็นอยู่นะครับ อ่ะแล้วก็รูปแบบงานติดตั้งเป็นยังไงครับช่างหน่อย
รูปแบบการติดตั้งปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายนะครับ
ปลั๊กตรงรุ่น ไม่มีการตัดต่อสาย เอ๊ะทำไมข้างหน้านี่มีสวิตช์เยอะจังครับ
ข้างหน้านะครับจะมีสวิตช์เพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวก็คือ
สองตัว
เวลาเรา อันนี้เป็นสวิตช์ on off สำหรับกล่องนะครับ
กล่อง
กล่อง Car Wi-Fi นะครับ
ครับ
แล้วก็สวิตช์ unlock นี่คือสวิตช์ปลดล็อกนะครับ
ปลดล็อกเพื่อที่จะให้รถวิ่งแล้วก็ดูได้
ครับผม
ตอนที่ขับรถนะฮะ แล้วก็อย่างอื่นล่ะครับ โหมดมัน
โหมดการใช้งาน
มันติฟังก์ชัน อ่า
โหมดการใช้งานนะครับ อ่า ถ้าขึ้นรถมา ให้เปิดวิทยุเสร็จปั๊บให้กดไปที่ เอ วี นะครับ
กดที่ เอ วี นะฮะ
เอ วี มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วจะ
Rear Display หรือว่าภาพแสดงด้านหลัง
Rear Display จะขึ้นมา ครับผม
แล้วกดเข้าไป
ให้เข้าโหมดเข้าไป
อ่า
เข้าโหมดเข้าไปปุ๊บให้กด on off นะครับ พอกด on off เสร็จปั๊บมันจะ detect ขึ้นมา
อ่า
หน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาเป็น
ครับ
Car Wi-Fi
ครับ แล้วก็จะออกทั้งจอหน้าจอหลังนะครับ อ่า แล้วอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนขับอยากจะดูเนวี่
คนขับจากยูเนวี่นะครับ
แผนที่
เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เมื่อเราไม่รู้จักทาง ให้เรากด unlock นะครับหนึ่งครั้ง
อ่า
แล้วก็ไปที่ map
แมปใช้งานได้เลย
ก็เราก็ใช้งานได้ปกติครับ ด้านหลังก็จะดูจอจาก YouTube ได้ปกติ
อ่า นี่นะครับ ข้างหน้าดูแผนที่ ข้างหลังดู YouTube นะครับ มาในส่วนของโหมดอย่างอื่นล่ะครับ control พวงมาลัยกล้องมองหลังต่าง
โหมดอย่างอื่น control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ
ๆ ครับ
ครับผม แล้วก็กล้องมองหลัง ก็ปกตินะครับ กดดูกล้องรอบคันได้เหมือนเดิม
ครับ
เนี่ยครับ
อ่า
เส้นเลี้ยวก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ โอเค ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไม่ส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าภายในรถนะครับ ก็สามารถ เข้ามาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaicar-accessories ดอท คอม นะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถติดตามผลงานการติดตั้งทางเพจถูกใจ Thaicar shop นะครับ วันนี้ผมเล็ก กับช่างหน่อยไทคานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณครับ